รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
โลกกว้างใหญ่ไม่ไปไม่รู้ ความมหัศจรรย์มากมายที่คอยอยู่ ความสวยงามที่คุณอาจไม่เคยได้ดู เตรียมหัวใจและไปพร้อมกันหลบจากความวุ่นวายสักวันร่วมเดินทางออกไปท่องโลกใบใหญ่ The First Ultimate. The First Ultimate. The First Ultimate.
สนับสนุนรายการโดย กรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิตเคียงข้างทุกความเชื่อมั่น ดูแลกันตลอดไป V Skin Care Expert Protection Sunscreen SPF 50 PA +++ เพื่อขอบคุณแฟนๆ รายการที่ติดตามกันมาอย่างยาวนานถึง 6 ปี ครั้งนี้เราพร้อมเสิร์ฟทั้งความสนุกและความเซอร์ไพรส์กันแบบเต็มที่ลุ้นไปเที่ยวฟรีกับพวกเราในกิจกรรม Happy กำลัง 6 พกความสุขบุกเมืองกาญจน์ มาร่วมลุ้นเป็นผู้โชคดี 8 ท่าน ไปเที่ยวฟรีที่โรงแรม River Square Village จังหวัดกาญจนบุรี กับ 2 พิธีกรพี่ใหญ่ประจำรายการ เต๋า เศรษฐพงศ์และแม็กซ์เจนมานะ 2 พิธีกรคู่หูสุดแสบเพชรตะวัน ไมเคิลเกียรติศักดิ์และพิธีกรหน้าใหม่ที่ไม่ได้มาแค่หนึ่งกับจีสุทธิรักษ์และนันพัฒน์เพียงคุณดูรายการ The First Ultimate ทุกเช้าวันเสาร์เวลา 9 โมงครึ่งถึง 10 โมงครึ่งทางช่อง PPTVHD36 ทุกสัปดาห์จะปรากฏคำใบ้ปริศนาจากน้องสุดฟ้า จากนั้นพิมพ์คำตอบที่ถูกต้องไปที่แอปพลิเคชัน The First Ultimate ในช่วงเวลาที่ออกอากาศเท่านั้น ติดตามกติกาและรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางแฟนเพจ Facebook The First Ultimate เที่ยวสุดโลก ประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีน แหล่งอารยธรรมอันยิ่งใหญ่ ประเทศที่เต็มไปด้วยมรดกทางวัฒนธรรม ประวัติศาสตร์ และธรรมชาติที่ได้รับการขึ้นทะเบียนโดยองค์การยูเนสโกมากที่สุดในโลกถึง 56 แห่ง ด้วยคุณค่าอันโดดเด่นทางวัฒนธรรม และมรดกทางธรรมชาติต่อมนุษยชาติ และเป็นประเทศที่เราจะพาคุณไปท่องเที่ยวด้วยกันในเช้าวันนี้ เพื่อไปพบกับที่สุดของมรดกโลกกันครับ หากจะให้นึกถึงสิ่งที่บ่งบอกความยิ่งใหญ่ของอารยธรรมแดนมังกรแล้ว มรดกโลกอันเลื่องชื่อ อย่างกำแพงเมืองจีน ก็น่าจะเป็นสัญลักษณ์ลำดับแรก ๆ ที่ผู้คนคิดถึง The First Ultimate เที่ยวสุดโลกและนายน็อตจึงพาคุณผู้ชมไปสำรวจที่นี่ที่แรกในวันนี้ครับ จากสิ่งก่อสร้างทางการทหารอันยิ่งใหญ่ สู่มรดกโลกสุดอลังการ ด้วยแนวกำแพงรวมระยะทางความยาวกว่า 20,000 กิโลเมตร หนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ของโลก และมรดกโลกด้านวัฒนธรรม จุดหมายของการท่องเที่ยวของผู้คนทั่วโลกเมื่อมาเยือนประเทศจีนครับ พร้อมหรือยังครับที่จะไปสัมผัสความสวยงามของกำแพงเมืองจีนแห่งนี้ไปพร้อมกับนายน็อตและ The First Ultimate ครับ
สบายสบายขึ้นกระเช้ามา <laughs> ใครกลัววะไม่กลัวอ่ะถึงแล้วกำแพงเมืองจีน เดี๋ยวเราจะเดินไปตรงนี้ไง The Great Wall Direction เดี๋ยวเราไปดูก่อนแล้วกันว่ามันไปยังไงนะครับ จุดสำหรับนักท่องเที่ยวจุดแรกเลยครับคุณผู้ชมครับ เดินลงมาจากกระเช้าปั๊บเดินตรงมานิดเดียวเลย เจอเลยจุดนี้นะครับ เอาไว้ขอพรคุณผู้ชม เห็นสีแดงๆแบบนี้เนี่ย เราก็สามารถไปซื้อมา เสร็จแล้วก็เขียนคำอธิษฐาน อยากจะขอพรเรื่องอะไร แล้วก็มาผูกไว้ตรงนี้ หรือว่าจะผูกไว้กับต้นไม้ก็ได้ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันมีเยอะกว่านี้เยอะมากครับ แต่เขาก็ทยอยแกะออกเอาไปขายใหม่ล้อเล่น แกะออกเพื่อความสวยงามนะครับ ก็เหลือไว้ประมาณนี้ยาวไปถึงนู่นเลยครับ ในที่สุดผมได้ขึ้นมายืนอยู่ณจุด ของกำแพงเมืองจีนแล้วครับผม นั่งอยู่ไม่ใช่ยืน นั่งอยู่แต่ได้เดินขึ้นมานะครับผมแล้วเราก็ได้เห็นความยิ่งใหญ่ของกำแพงเมืองจีนคุณผู้ชม ซึ่งจริงๆด้านหลังของผมเนี่ยก็สามารถเดินขึ้นไปได้อีก หรือจะเดินลงไปด้านนู้นแล้วก็ยาวไปเป็นแนวแบบนั้นก็ได้ก็สวยดีเหมือนกันนะครับผมเพราะว่ากำแพงเมืองจีนเนี่ยความยาวของเขาจริงๆประมาณ 20,000 กว่ากิโล แต่ในแต่ละปีเนี่ยมันก็จะสั้นลงเรื่อยๆ ตามสภาพแวดล้อมอากาศรวมไปถึงคนขโมยหินไปบ้างอะไรก็แล้วแต่ ซึ่งในความสำคัญของกำแพงเมืองจีนเนี่ยในแต่ละยุคแต่ละสมัยก็จะแตกต่างกันออกไป อย่างสมัยก่อนแน่นอนว่าเอาไว้กันข้าศึกศัตรู ต่อมาครับในสังคมชั้นสูงเขาเอาไว้ล่าสัตว์ นี่ และสมัยนี้แน่นอนครับ เห็นอยู่แล้วด้านหลังผมเนี่ยเพียบเลย ด้านหน้าผมนี่ก็มี ก็คือเอาไว้สำหรับการท่องเที่ยวนั่นเองครับ ซึ่งนี่คือสิ่งมหัศจรรย์ที่สุดของโลกยุคกลาง1 ใน 7เลยครับผม ตอนนี้เนี่ยน็อตอยู่อีกจุดหนึ่งซึ่งถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของอัศนีวสันต์ ป้อม ไม่มีโต๊ะที่นี่ มีเอาไว้ดูไงว่ามีข้าศึกศัตรูมาซ้ายมาขวาด้านไหนยังไงบ้างแล้วก็ถ้าถือว่าไม่มีอะไรเราก็สามารถเดินออกไปต่อไปป้อมต่อไปได้เลยครับผม ด้านหลังของเราครับคุณผู้ชมตรงนู้นเห็นไหมที่เป็นแม่น้ำผมไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะครับตรงนั้นคือทะเลสาบหยวนหยางหูครับผมที่ แยกมาจากบ่อน้ำพุร้อนแล้วก็บ่อน้ำพุเย็นนะครับแยกเข้ามารวมกันปุ๊บแล้วก็กลายมาเป็นทะเลสาบก่อนที่จะเข้าไปถึงในหมู่บ้านโบราณกูเป๋ยนะครับนี่เป็นตรงนู้นเห็นไหม หลังจากลงมาจากกำแพงเมืองจีนครับตอนนี้เรามาสัมผัสวัฒนธรรมแบบจีนเพิ่มขึ้นกันหน่อยคุณผู้ชมนี่คือเรือแบบจีนโบราณครับผมซึ่งดูจากไม้พายดูสิ ยาวตั้งแต่หัวเรือยันเกือบท้ายเรือนะครับเดี๋ยวเราจะล่องเรือนี้ไปด้านหน้าของเมืองโบราณกันอีกครั้งหนึ่งครับตามนั้นมาครับ จริงๆการนั่งเรือชมเมืองโบราณที่นี่นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งมุมมองคุณผู้ชม พอมาล่องเรือปั๊บเนี่ยเราก็จะเห็นว่าโอ้เงาสะท้อนแดดเห็นโค้งสะพานกับโค้งน้ำโอ้โหมันบรรจบกันข้างหน้ามีความสวยงามมีความชิลๆที่คุณลุงสามารถพูดภาษาจีนไปได้เรื่อยๆแล้วก็พายเรือปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแบบนี้รวมไปถึงชูชีพที่เราใส่เนี่ยมันก็คือเรื่องของความปลอดภัยเผื่อเกิดอะไรขึ้นจริงๆน้ำก็ไม่ได้ลึกมากประมาณ 700-800 เมตรเท่านั้นเองนะครับผม <laughs> อ๋อนั่นลึกอันนั้นลึกแล้วไม่ได้ลึกมากเนื่องจากว่าอันนี้เป็นการขุดขึ้นนะครับผมแต่ก็เพื่อความปลอดภัยก็ต้องใส่ไว้ดีเหมือนกันนะครับเอาล่ะเดี๋ยวนั่งอีกประมาณอีกนิดนึงเพราะว่าระยะทางตรงนี้มันประมาณ2กิโลเองไม่ได้ไกลมากนะครับเดี๋ยวเราก็จะถึงปลายทางแล้วไปเที่ยวกันต่อครับ ถ้าใครที่อยากจะมาเที่ยวที่นี่นะครับผมก็สามารถมาได้ตั้งแต่ 8 โมงไปจนถึง 4 ทุ่ม คือมีให้เที่ยวหลายเวลา แล้วแต่ความชอบเลย ถ้าอยากเที่ยวกลางวันมาดูแสงกลางวันก็มาตั้งแต่เช้าเลย แต่ถ้าอยากจะเห็นแบบไฟเยอะๆ มีไฟประดับประดาแสงกลางคืน ให้มาเที่ยวกลางคืนได้เหมือนกัน เพราะว่าต่อให้ดึกที่นี่ก็มีโรงแรม มีที่พักแล้วก็มีร้านอาหารด้วยครับ
ช่วงหน้าเราจะตามในน็อตไปสำรวจที่สุดของมรดกโลกของประเทศจีนกันต่อที่ฉงชิ่ง กับอุทยานแห่งชาติหลุมฟ้าสะพานสวรรค์อีกหนึ่งอุทยานแห่งชาติระดับ 5A ของประเทศจีนครับ รายการ The First Ultimate เปิดโอกาสให้พี่ๆน้องๆผู้ประกอบการร้านอาหารทุกท่าน ร้านใครดี เมนูใครเด็ด อยากให้เราโปรโมทให้ สามารถส่งรายละเอียดร้านของท่านเข้ามาที่ Facebook Fanpage The First Ultimate
ด้านหลังของน็อตครับคุณผู้ชมครับ นี่คือช่องหนึ่งที่ลักษณะคล้ายๆกับมีดดาบ ผมเห็นฝรั่งเนี่ยถ่ายรูปทำท่าแบบนี้เยอะเลย นี่คือสะพานมังกรดำถามว่าทำไมถึงดำเฮ้ มีเพื่อนเข้ามามีเพื่อนเข้ามา พี่ถ้าตกไปน่ะแล้ว บ้านผมจะอยู่ยังไง
ผมจะพามาเที่ยวที่สุสานจินซีฮ่องเต้นะครับ เป็นสุสานที่ค้นพบหุ่นปั้นดินเผานะครับ เยอะที่สุดในโลกนะครับผม มีตุ๊กตาดินเผานะครับ มากกว่า 7,000 ตัวนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่า แต่ละคนหน้าตาเนี่ยไม่ซ้ำกัน